เราจะเดินไปเล่นอีกมุมหนึ่งนะครับ <laughs> ตัวนี้ก็เป็นโซนในเรื่องของการ ให้เด็กนะครับมา อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
Cascade.
อ๋อประมาณว่า
You have one minute.
เขาก็จะมี ประมาณว่าให้ให้เป็นการ อะไรเนี่ยก็คือให้เรามาแตะที่ไฟแล้วมันจะเกิดเสียง นะครับ เป็นการแตะที่ไฟแล้วก็จะมีเสียง นี่ครับ ดีไซน์ไปเล่นก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเล่นก่อน นี่ครับก็จะมีในโซนของเครื่องเล่น อ่าเนี่ยครับก็จะมีในโซนของ เครื่องเล่นต่างๆนะครับเป็นรูปทรงต่างๆให้เด็กนะครับเป็นการเกิดจินตนาการนะครับของ ของเด็กนะครับแต่ละคนนะครับ นี่ เขาจะบุนุ่มให้หมดเลยนะครับเพื่อเกิด ป้องกันอันตรายสำหรับเด็กนะครับ เนี่ยครับพวกโครงเหล็กอะไรต่างๆนะครับจะบุนุ่มให้หมดเลย นี่ครับแล้วก็จะมีในเรื่องของชิ้นส่วนการต่อชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับเป็นรูปนะครับเป็น สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมนะครับเพื่อจะให้เด็กนะครับเกิด การเรียนรู้นะครับมีการโหนด้วยนะครับนี่แบบมีโหนด้วย ให้เด็กฝึกนะครับการโหนออกกำลังกายนะครับได้ นี่ นะครับ นี่ครับ โซนพวกนี้ก็จะเป็นโซนที่เอาไว้ให้เด็ก นะครับใช้โดดเล่นนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะมีบ้านบอลนะครับมีสไลเดอร์ตัวเล็กแล้วก็มีบ้านบอลตรงนี้นะครับ อ่า นี่ครับ ด้านข้างผนังของแต่ละจุดก็จะมีในรูปของ เครื่องเล่นหรือว่ารูปของการ์ตูนอะไรต่างๆเพื่อเกิด ให้ เด็กๆนะครับเกิดการเรียนรู้นะครับ นี่ครับมันก็จะมี จุดต่างๆนะครับ เอาลงมาลงมา เดี๋ยวเอาใหม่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 เดี๋ยว
ป๊าป๊าเมื่อกี้ที่ให้ลอยฟ้าเลย
เอาเดี๋ยวป๊าถ่ายให้เบโต้ก่อน
พี่เมื่อกี้ผมลอยฟ้า
เอาลงมาเลย ไป
ตอนแบบนี้แล้วมันลงมาแบบแบบแบบ
เอาขึ้นได้ใหม่ขึ้นตรง อ่า สนุกไหมครับสนุกไหม
ไปนู้นแล้วพี่ไปนู้นแล้วแล้ว
อ่าส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของสไลเดอร์สำหรับเด็กนะครับ ก็ไม่สูงเท่าไหร่ แล้วก็ในเรื่องของความกว้างก็ เขาเรียกว่าก็พอสมควรนะครับ ก็ลงมาได้ทีละสาม นะครับ ก็ฝั่งซ้ายตรงกลางแล้วก็ขวานะครับ ส่วนในเรื่องของ ลวดลายนะครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็นรูป เขาเรียกว่าเป็นรูปการ์ตูนหรือว่ารูปที่มันแบบ สวยงามทำให้เด็กนะครับ อยากจะเล่นนะครับ อันนี้คือเป็นไฟสามมิตินะ โอเค นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครจะขึ้นไปเล่นอีกก็ขึ้นฝั่งนี้หรือว่าเดินไปนี่ก็ได้นะครับ <laughs> ทำไมไม่ลงเอง มามามันจะมีตัวโหนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง โอ้ยนะมันเป็นแบบนางเว้ย
มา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 ทางนี้ตามหนูมาค่ะ
ได้ละประตู มาฝั่งนี้ลูกมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ระวังน้องระวังน้องระวังน้องมามามา ดูหน่อยดูหน่อย เดี๋ยวโดนน้องมาฝั่งนี้ นี่มันมีมันมีแบบนี้ด้วยนี่เห็นไหม มาเข้านี้
อ๋อเหรอบัตเตอร์แล้วพี่โชว์เทพไปดู
โดดรอเลยโดดรอเลยอ่ะ อ่าโดดรอแบบนั้นแหละ อ้าว นี่ในห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำที่เอาไว้สำหรับครอบครัวนะครับในเรื่องของการ เข้าห้องน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ โอเค อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ดำเนินการนะครับ เล่นไปแล้วนะครับ ถึงประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ก็คือ ตาม rate จริงๆก็คือ สามร้อยแปดสิบ บาทต่อหัว แล้วก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ เราก็ดำเนินการเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็หมดเวลาแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมก็พาทุกท่านนะครับมาดูนะครับ อ่าฮาร์เบอร์แลนด์นะครับอ่าฮาร์เบอร์แลนด์นี่ที่สะพายนะครับ ผมพาทุกท่านมาดูฮาร์เบอร์แลนด์นะครับ อยู่ที่ตึกคอมอุดรธานีนะครับ ว่ามีบรรยากาศเครื่องเล่นมีอะไรบ้าง แล้วก็บรรยากาศในภาพรวมแบบคร่าวๆนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็หวังยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากพาลูกหลานมาเล่นนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างที่ผมได้พาทุกท่านมาดูนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็หวังยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่กำลังมองหานะครับ จุดให้เด็กหรือว่าลูกหลานท่านนะครับ ได้เล่นเครื่องเล่นแบบจุใจนะครับ อยู่ที่เดียวนะครับ ในที่เดียวเลย นี่ครับ เราก็จะกลับมาสู่จุดที่เราได้ดำเนินการมา เปลี่ยนรองเท้านะครับ แล้วก็ใส่ถุงเท้านะครับ ที่ทางฮาร์เบอร์แลนด์เขามีให้นะครับ เราก็ จะมาอยู่จุดตรงนี้ แล้วก็จะเดินประตูออกประตูตรงนี้แล้วก็กลับบ้านนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราดำเนินการนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องมาสแกนตัวก่อนกลับนะครับ อะไรเลยเวลาเหรอ ก็ก่อนที่เราจะเข้านะครับ ก็ต้องมาผ่านจุดนี้ก่อนนะครับ ตอนขากลับเราก็ต้องผ่านจุดนี้เพื่อจะสแกนตัวออกอย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ผม Mr.Pk จาก พี เค พาเที่ยวนะครับ ก็พาทุกท่านมาดูบรรยากาศฮาร์เบอร์แลนด์นะครับตึกคอมอุดรธานีไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เอาไปโชยอ่ะ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิริยากิรันทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.